สวัสดีค่ะ พบกับ June & Khaow นะคะ วันนี้นะคะ June & Khaow ก็จะมาทำสบู่นกแก้วนะคะ ทุกคนก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ June & Khaow ด้วยนะคะ ไปดูกัน วันนี้นะคะ June & Khaow นะคะ ก็จะมาทำสบู่นกแก้วนะคะ ทุกคนโดยเป็นกลิ่นลิลลี่พีนะคะ ที่เขาฮิตเป็นกระแสกันมากๆเลยที่เขานำมาทำเป็นเครื่องหอมปรับอากาศนะคะ ทุกคน แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่น original ธรรมดานะคะ เป็นข้างในเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนคือกงอาม่าลุงข้าวก็ใช้ และตอนเด็กๆลุงข้าวก็ใช้แบบเป็นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วกลิ่นเนี่ยนะคะเขาก็เคลมมาว่า หอมละมุนติดผิวยาวนาน หอมจนคนรอบข้างสัมผัสได้เลยนะคะทุกคน และลุงข้าวก็ได้นำไปใช้มาแล้วนะคะ ก็ คือไปล้างมือมาคือมันก็หอมจริงๆเลยนะคะ ทุกคนหอมติดผิวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยทุกคน อุปกรณ์นะคะก็จะมีเขียง มีมีด แล้วมีมีดปอกผลไม้นะคะลุงข้าวเพิ่งไปซื้อมาเลย แล้วก็ เป็นถ้วยใสนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครไม่อยากใช้ถ้วยใสก็ใช้เป็นถุงแบบนี้ได้นะคะ แบบว่านำไปแขวนไว้ในห้องน้ำอะไรอย่างนี้ แบบเป็นถุงอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะเป็น สบู่นกแก้วกลิ่นลิลลี่พีของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มตำกันเลยทุกคน เริ่มจากการแกะออกมาก่อน นี่ หอม นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นกันเลยนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครไม่มีที่ขูดนะคะ ก็เราก็ใช้มีดนะคะ ค่อยๆค่อยๆไปนะคะ ทุกคน ด้วยมีด นี่นะคะ หลังจากที่เราใช้แบบมีดหั่นไปนะคะ ทุกคนก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบว่าเรียงๆให้มันแบบว่าสวยๆจัดให้มันแบบว่าเป็นดอกไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกคนให้มันแบบเรียงสวยๆเราแกะอันนี้กัน นี่ นะ แล้วก็ขูด นี่เลย อุ้ย โทษที นี่ เป็นแบบนี้ <laughs> นี่นะคะทุกคนพอเราฝนได้จำนวนหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ถ้วยนะคะ นี่ลงข้าวนะคะ ก็ ใส่ถ้วยไปแล้วชั้นหนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาใส่อีกชั้นหนึ่งไปใส่กัน ก็อย่างนี้นะคะ มันเป็นแบบม้วนๆเนาะ ก็แบบน่ารักดี นี่ก็เรียงไปอีกชั้นหนึ่ง นี่นะคะทุกคนก็เป็นแบบนี้นะคะ สองชั้นนะคะ ก็เหมือนขนมโอโจ้เลย แต่ไม่กินไม่ได้นะทุกคนตีมือเลย แล้วก็นี่นะคะเศษๆที่เหลือนะคะ เดี๋ยวก็จะนำไป อยากฟังเพี้ยนๆ ก็เราจะไปนำไปใส่ถุงกันนะคะทุกคน มาเศษๆแบบนี้ก็ใส่ถุงไปเลย ม้วนให้มันม้วนให้เป็นแบบน่ารัก แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ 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 นี่นะก็ใส่ถุงแล้วเสร็จอันนี้นะ ก็ไปแขวนไว้ได้ กลิ่นมันก็หอมมากๆเลยทุกคน แล้วก็คลิปนี้ก็จบกันมาแล้วนะคะทุกคนทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามกันได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ขายทั่วไปเลย พวกร้านขายของชำก็มีแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ June & Khaow ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย